สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 158 MultiGroup Scalping EA วันนี้เราจะเอาตัวอย่างที่ 62 มาผสมกับตัวอย่างที่ 147 นะครับ ตัวอย่างที่ 62 เนี่ย เราจะเอาจุดเปิดไม้แรกนะครับ นั่นก็คือเราจะใช้เส้นค่าเฉลี่ย 2 เส้นนะครับ EMA Fast Period 3 และ EMA Slow Period 8 หาจุดเข้า buy เข้า sell นะครับ เมื่อไหร่ที่ EMA Fast ตัดขึ้น EMA Slow ใช่ไหมครับ เราจะพิจารณาเปิดไม้ buy แต่ยังไม่เปิดนะครับ เรามีเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ เราจะมาดู Stochastic ด้วยนะครับ Sto ด้วยนะครับว่าจุดที่นะครับเราจะเปิดไม้ sell นี่นะครับ สมมุตินะครับ เราจะเปิดไม้ sell นี่นะครับ Sto ต้องอยู่ในโซน Overbought เห็นไหมครับ และโซน Overbought ของ Sto เนี่ยเราเซตไว้ให้ที่เป็นเลเวล 70 นะครับ นี่เห็นไหมครับ เราใช้เซตเลเวล 70 ของ Stochastic ถือว่าเป็นโซน Overbought และไม่พอนะครับ การเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell เนี่ยเราจะมาเช็คด้วยนะครับว่าจุดที่เราจะเปิดไม้ buy หรือจุดที่เราจะเปิดไม้ sell เนี่ยนะครับ จุดนั้นเนี่ยนะครับ จะต้องมีระยะห่างระหว่างราคากับเส้นค่าเฉลี่ย EMA Fast เนี่ยไม่ไกลเกินไปนะครับ ถ้าเป็นทองนะครับที่ผมทดสอบใน Time Frame 5 นาที 15 นาทีเนี่ยระยะห่างต้องไม่เกิน 300 pip เป็นต้น ซึ่งผลที่ได้รับสวยงามมากนะครับ และเราเอาข้อดีของตัวอย่างที่ 147 มาช่วยในการแก้ไม้ มาช่วยในการกินกำไรเพิ่มนะครับ แก้ไม้ช่วยอย่างไรครับ มาดูนะครับ เวลาแก้ไม้เนี่ยนอกจากที่เราจะมีอะไรครับ กลยุทธ์การใช้ระยะกิจในการเปิดไม้แก้แต่ละตัวใช่ไหมครับ การเปิดไม้แก้แต่ละตัวเนี่ยเราจะใช้ Indicator RSI นะครับ โดยการใช้บล็อก Indicator Move Within Limit มาดูนะครับ ในกรณีที่จุดที่มันเข้า pattern การแก้ไม้ แล้ว RSI นะครับ ผมใช้เป็น period 7 นะครับ เพราะผมใช้ time frame เล็กๆ นะครับ มันอยู่ในโซน Overbought จุดนั้นเนี่ยเราจะเปิดไม้แก้ด้วยขนาด lot size ที่เพิ่มขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ RSI นะครับ มันอยู่ต่ำกว่า Overbought แต่มันยังอยู่ในโซนสูงอยู่ใช่ไหมครับ ในโซนสูงอยู่นะ 51 ถึง 69 นี่นะครับ เลเวลของ RSI อยู่ในโซน 51 ถึง 69 เราก็จะเปิดขนาด lot size ด้วยขนาดเพียงแค่ 0.01 ล็อตเท่านั้นเอง เห็นไหมครับ เราสามารถแบ่งช่วงของ RSI นะครับ เพื่อจะพิจารณาการเปิดไม้แก้ว่าจะควรเพิ่ม lot size ไหม หรือไม่ควรเพิ่ม lot size และประสิทธิภาพของการเปิดไม้แก้ก็จะสูงขึ้นนะครับ ในกรณีของการกินกำไรแบบ follow trend นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง buy หรือฝั่ง sell เราก็จะใช้ระบบ trailing stop เข้ามาช่วยนะครับ ว่าถ้ามันเป็นเทรนที่แรงเทรนที่เร็ว เราก็จะได้กินกำไรเพิ่มกว่าปกตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเขียน EA ตัวนี้กันอย่างไร และนำไปใช้งานกันอย่างไร เริ่มต้นนะครับ เรามาดู constant และ variable ของ EA กันก่อนนะครับ อากาศที่เชียงรายค่อนข้างหนาวนะครับ อาจจะพูดติดติดขัดขัดๆนิดนึงนะครับ constant ของ EA มีอยู่ด้วยกัน 16 ตัว EA name เก็บชื่อของ EA นะครับ upper limit lot size เท่ากับ 0.1 ตัวนี้สำคัญนะครับผู้เรียนในบล็อก buy now บล็อก sell now เนี่ยนะครับ ต้องใส่ค่า upper limit lot size ตัวนี้นะครับ ใส่ไว้ในช่อง volume upper limit ด้วย เผื่อวันดีคืนดี system error ขึ้นมาใช่ไหมครับ อัตรา lot size ของเราเนี่ยมันเกิดการก้าวกระโดด แบบผิดปกตินะครับ มันจะได้ไม่เป็นอันตรายมากเกินไปต่อการทำงานของ EA ใช่ไหมครับ ใส่ตัวนี้ลงไปด้วยนะครับล็อตเริ่มต้น 0.01 นะครับ lot plus B lot plus S นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ในกรณีที่เราต้องการจะเพิ่มขนาด lot size เวลาแก้ไม้นะครับ โดยการเพิ่มขนาด lot size ทีละ 0.01 เพิ่มตอนไหนครับ เพิ่มตอนที่มันมีอยู่ในโซน overbought หรืออยู่ในโซน oversold นั่นเองนะครับ Grid distance 60 pip ตรงนี้ต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับ time frame ที่ท่านใช้ด้วยนะ อย่างผมใช้กับ time frame เล็กๆ ผมคิดว่า 60 เนี่ยเอาอยู่ใช่ไหมครับ close money เท่ากับ 5 USD นะครับ เวลาแก้ไม้สำเร็จเราขอกำไรแค่ 5 เหรียญ เราก็ปิดออเดอร์แบบรวบไม้นะครับ Trailing stop 60 trailing step 1 ตัวนี้จะเอาไปเซตในบล็อก trailing stop นะครับ เพื่อใช้ในการกำหนดตำแหน่ง stop loss ให้ห่างจากราคาสูงสุดกี่ pip และให้มันขยับตามราคาทีละกี่ pip นั่นเองนะครับ Backtest mode ค่าเริ่มต้นเป็น false เวลาเราจะเอา EA ไปทำการ backtest ก็เปลี่ยนสถานะจาก false ให้เป็น true นะครับ RSI period เท่ากับ 7 นะครับ ถ้าใครใช้ time frame ใหญ่ๆ เกิน 1 ชั่วโมง ก็เปลี่ยนเป็น 14 STO Sto นะครับ Overbought Sto Oversold นะครับ Oversold เราใช้ 70 โทษทีครับ Oversold เราใช้ 30 Overbought เราใช้ 70 นะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนนะครับเป็น 20 80 ก็ได้นะครับ การออกไม้ก็จะน้อยลง หรือใครจะเปลี่ยนเป็น 40 60 ก็ได้นะครับ การออกไม้ก็จะเพิ่มขึ้น เพราะมันเป็นการเพิ่มโอกาสของการเปิดไม้แรกนั่นเองนะครับ EMA Fast Period 3 EMA Slow Period 8 Pip Distance 300 นะครับ ตามค่าที่ผมได้อธิบายไป Variable มี 11 ตัวก็เหมือนกับตัวอย่างทั่วๆไปนะครับ lot B lot S grid distance คูณ2 โหมด FTB โหมด FTS โหมด RTB โหมด RTS count B count S Profit B Profit S สังเกตนะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น0หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ว่าเราจะเอาค่าพวกนี้ไปใช้กันอย่างไรนะครับ มาดู area ที่1นะครับ area นี้จะไปช้าๆหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ผู้เรียนจะได้เห็นว่าจุดการเปิดไม้แรก ถ้าเราได้ประสิทธิภาพที่สูงเนี่ยใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับสุภาษิตที่ว่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งถูกไหมถ้าเราเปิดไม้แรกด้วยจุดที่มีประสิทธิภาพนะครับเปอร์เซ็นต์ win มากกว่าเปอร์เซ็นต์ loss โอกาสที่ EA จะได้กำไรในระยะยาวก็มีสูงนั่นเองนะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะมาพิจารณาการเปิดไม้ buy ดังนี้ เราใช้บล็อก no trade นะครับ filter by type เราก็ต้องเลือก buy ใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้เราจะพิจารณาการเปิดไม้ buy บล็อก no trade ก็จะตรวจเช็คว่าตอนนี้ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy ภายใต้กลุ่มที่ 1 ใช่ไหมครับ ก็จะพิจารณาเปิดไม้ buy ไม้แรกนะครับ ไม้ buy ไม้แรกเนี่ยเราจะเช็คเงื่อนไขด้วยกันหลักๆ 3 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 นะครับ เราจะเช็คว่า Sto นะครับมันอยู่ในโซน oversold ไหม ก็คืออยู่ต่ำกว่าเลเวล 30 ไหม เห็นไหมครับ ถ้า Sto ต่ำกว่าเลเวล 30 เห็นไหมครับ Sto oversold คือ 30 เราก็จะเริ่มพิจารณาเปิดไม้ buy ละนะครับ Sto อย่างเดียวไม่พอนะครับ เราจะรอให้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ EMA period 3เนี่ยตัดขึ้น EMA period 8 เห็นไหมครับ EMA fast ตัดขึ้น EMA slow ด้วยนะครับ Sto อยู่ oversold EMA เกิดการตัดขึ้นนะครับ ยังไม่พอครับ เราเคี่ยวนะ เราเคี่ยวนะ เราจะไม่ซื้อของแพงนะครับ เราจะใช้บล็อก check distance มาเช็คระยะห่างระหว่างราคาปัจจุบันก็คือ candle close candle ID 0 ใช่ไหมครับ กับ EMA fast เส้นค่าเฉลี่ย 3 จะต้องมีระยะห่าง lower than คือไม่เกินนะครับ ไม่เกิน pip distance ตัวอย่างเนี้ยผมใส่ไป 300 อย่าลืมนะครับ value ต้องเลือกหน่วยเป็น pip ด้วยนะครับ ผู้เรียนหลายท่านเอาไปใช้ในหน่วยของ numeric ก็เป็นตัวเลขเนี่ยมันจะคือ point นะครับ ไม่ใช่ pip นะ ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อได้เงื่อนไข 3 เงื่อนไข เราก็เปิดไม้ buy นะครับ ด้วยขนาด 0.01 ล็อตเป็นขนาดเปิดไม้แรกนะครับ และอย่าลืมเห็นไหมครับ volume upper limit นะครับ ตัวนี้ใส่ค่า 0.1 ลงไปด้วยนะครับ ไม้ buy ที่เราเปิดก็จะเป็นกรุ๊ปที่ 1 นะครับ เป็นไม้ buy ไม้แรก เปิดด้วยกรุ๊ปที่ 1 นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูเงื่อนไขการเปิดไม้ sell บ้าง หลักการเดียวกันเลยนะครับ เริ่มต้นเราใช้บล็อก no trade filter by type นะครับ เลือก sell อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เราใช้ระบบ MultiGroup Scalping EA นะครับ ไม้ buy กรุ๊ป1ไม้ sell กรุ๊ป2ใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ sell ในกรุ๊ปที่ 2 เราจะเช็คเงื่อนไข 3 เงื่อนไขเช่นเดียวกัน ตัว Stochastic จะต้องอยู่สูงกว่าเลเวล 70 ก็คือเราถือว่าเป็น Sto Overbought นั่นเองใช่ไหมครับ Sto Overbought และอะไรครับ เส้นค่าเฉลี่ย EMA Fast ตัดลง EMA Slow จุดนี้น่าจะเข้า sell แล้วใช่ไหมครับ เราไม่เอานะครับ เราจะเช็คอีกอันนึงนะครับ ก็คือเราจะไม่ซื้อของแพงนะครับ เช็ค distance ระหว่างราคาปัจจุบันกับ EMA Fast จะต้องไม่เกิน 300 pip เห็นไหมครับ เราจะได้เงื่อนไขที่สวยงามและราคาไม่แพงเกินไปด้วยนะครับ เปิดไม้ sell ด้วยขนาดเท่าไหร่ครับ 0.01 นะครับ ใส่ volume upper limit ลงไปด้วยนะครับ 0.1 วันดีคืนดีโบรกที่ท่านใช้งานอาจจะเกิด System Error มีผลกระทบต่อการทำงานของ EA ขนาด lot size ก้าวกระโดด เห็นไหมครับ กันเหนียวไว้นะครับ นี่ก็คือการเปิดไม้ buy ไม้แรก การเปิดไม้ sell ไม้แรก และแน่นอนครับ เมื่อเปิดไม้แรกไปแล้วนะครับ โหมด FTB ต้องทำงาน โหมด RTB ต้องทำงาน จากค่าเริ่มต้นเป็น 0 เราก็ใส่ค่า 1 ให้มันไป เห็นไหมครับ ขนาด lot size ไม้แรก lot buy เก็บไว้ด้วยขนาด 0.01 ล็อตเห็นไหมครับ เช่นเดียวกันกับฝั่ง sell นะครับ เปิดไม้ sell ไม้แรกเมื่อไหร่นะครับ โหมด RTS โหมด FTS ก็จะต้องทำงานทันที โดยการใส่ค่า value เท่ากับ 1 ให้กับมันนะครับ และเก็บขนาด lot size ไม้แรกของไม้ sell ไว้ในตัวแปร lot s นะครับ นี่คือหลักการเปิดไม้แรกนะครับของตัวอย่างที่ 62 นำมาใช้ในตัวอย่างที่ 158 นั่นเองนะครับ ต่อมาหลังจากเปิดไม้แรกละ เรามาดูฉากทัศน์ที่เป็นไม้ buy ก่อนนะครับ เป็นไม้ buy เนี่ยมันก็จะเกิดเปิดแล้วได้กำไรกับเปิดแล้วขาดทุนใช่ไหมครับ มาดูเปิดแล้วได้กำไรก่อนนะ เปิดไม้ buy ปุ๊บโหมด FTB ทำงาน เพราะอะไรครับ เพราะโหมด FTB เท่ากับ 1 โหมด RTB ทำงาน เพราะโหมด RTB เท่ากับ 1 เห็นไหมครับ มันทำงานพร้อมกันเลยนะ และเมื่อมันทำงานปุ๊บ ระบบก็จะเช็คนะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy อันนี้ก็เช็คเหมือนกัน ถ้ามีการเปิดไม้ buy นะครับ ก็จะเช็คต่อนะครับ แต่ตรงนี้แหละเช็คต่างกันละ ฝั่ง Follow Trend เช็คว่าเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้น ฝั่ง Reverse Trend เช็คว่าเปิดไม้ buy ราคาวิ่งลงนะครับ ตรงนี้แหละเป็นหัวใจที่ว่าระบบฝั่งไหนจะทำงานนะครับ ในกรณีฉากทัศน์ที่เราสนใจก็คือเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ บล็อก for each trade ก็จะส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด 1 ข้อมูล ส่งให้ condition ตรวจเช็คว่าราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหม ถ้าเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้นได้กำไรนะครับ ระบบ FTB จะทำงานต่อนะครับ โดยการสร้างระยะ grid นะครับ ตัวอย่างนี้ใช้ระยะ grid 60 pip ใช่ไหมครับ เราจะใช้ 2 บล็อก บล็อกที่ 1 ก็คือ Formula สร้างตัวแปร grid distance คูณ 2 เห็นไหมครับ มีขนาดเป็น 2 เท่าของระยะ grid ระยะ grid 60 grid distance คูณ 2 คือ 120 นะครับนำไปใส่ใน No Trade Nearby นะครับ บล็อกตัวนี้เราจะสร้างระยะ grid ฝั่ง buy filter by type เราเลือก buy grid distance คูณ 2 ใส่ในช่อง range of โดยที่ range position เป็น around the price นะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถสร้างระยะ grid ขนาด 60 pip ได้ละ และทุกๆ ครั้งที่มัน มีอะไรครับ เปิดไม้ buy แล้วราคามันวิ่งขึ้นครบ 60 pip เราก็จะเปิดไม้ buy เพิ่ม กินกำไรเพิ่ม ด้วยขนาด 0.01 ล็อต เห็นไหมครับ no stop loss no take profit และแน่นอนครับ โหมด FTB เปิดไม้ปุ๊บนะครับ การพิจารณาเงื่อนไขหลังจากนี้ จะต้องทำงานภายใต้โหมด FTB เท่านั้น เราก็จะไปปิดการทำงานของโหมด RTB นะครับ โดยการใส่ value 0 ให้มันไป แค่นั้นเองนะครับ โหมด RTB จากที่เคยทำงานก็หยุดการทำงานนั่นเองนะครับ และเราเอาบล็อกเช็ค trade เขามาเช็คนะครับว่าจำนวนการเปิดไม้ buy จากกรุ๊ปที่ 1 มากกว่าหรือเท่ากับ 2 หรือยังนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีจำนวนการเปิดไม้ตั้งแต่ 2 ไม้ขึ้นไปนะครับ ระบบ trailing stop ก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ โดยการใช้อะไรครับ สร้าง trailing stop เนี่ยที่ 60 pip และให้มันขยับตามทีละ 1 pip ตัวเลขพวกนี้ลองไปปรับไปเปลี่ยนดูนะครับ ยิ่งเราใช้ trailing stop ห่างเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่จะกินคำใหญ่ ๆ ก็จะเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูนะครับ ในกรณีเปิดไม้ buy แล้วขาดทุนนะครับ ไปกันเริ่มไวๆแล้วนะครับ เพราะเราเริ่มเข้าใจกันแล้วนะ หลังจากเปิดไม้ buy โหมด RTB ทำงานใช่ไหมครับ if trade buy ตรวจเช็คว่ามีการเปิดไม้ buy ไหมนะครับ และ for each trade กับ condition ชุดนี้ว่าเปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งลงหรือเปล่านะครับ for each trade ส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด 1 ข้อมูล condition ตรวจเช็คว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมใช่ไหมครับ ถ้าเปิดไม้ buy ราคาวิ่งลงก็สร้างระยะกิจเหมือนเดิมครับ สร้างระยะกิจขนาด 60 pip เพื่อให้อะไรครับ การเปิดไม้แก้แต่ละครั้งจะต้องไม่ห่างกันต่ำกว่า 60 pip นั่นเองนะครับ และการเปิดไม้แก้นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราก็จะใช้ block indicator move within limit มาช่วยนะครับ โดยการกำหนดเลยนะครับ เอา indicator RSI นะครับ ในย่าน oversold นะครับ0ตั้งแต่ 1 ถึง 30 ถ้า RSI อยู่ในเลเวลนี้นะ ก็คืออะไรครับ มีการขายมากเกินไปใช่ไหมครับ 1 ถึง 30 เราจะเปิดไม้แก้โดยการเพิ่มขนาด lot size ด้วยเห็นไหมครับ lot B บวก lot plus เท่ากับ lot B แต่ถ้ามันไม่ใช่แล้วอะไรครับ RSI อยู่ในย่าน 31 ถึง 50 ก็ถือว่าอยู่ในย่านต่ำๆอยู่ใช่ไหมครับ แต่มันอาจจะไม่เรียกว่า oversold ใช่ไหมครับ แต่ยังต่ำอยู่นะ ต่ำกว่า 50 ใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไม้แก้ด้วยขนาด fix volume ก็คือ 0.01 ล็อตเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการใช้อะไรครับ Indicator Move it within limit มาแบ่งย่านของ RSI และมาพิจารณาการเปิด lot size นะครับ ว่าจะเปิดแบบเพิ่มไม้หรือไม่เพิ่มไม้เพิ่มขนาด lot size หรือไม่เพิ่มขนาด lot size นั่นเองนะครับ หลังจากเราเปิดไม้แก้แล้วนะครับ เราก็จะไปปิดการทำงานของโหมด FTB นะครับ และไปปิดการทำงานของ Block Trailing Stop หมายเลข 32 ซึ่งเป็น Block Trailing Stop ที่ทำงานภายใต้โหมด FTB นั่นเองนะครับ โดยการใช้ Turn Off Block นะครับ ทุกครั้งที่เราแก้ไม้นะครับบล็อกเช็ค trade count ก็จะเช็คว่าตอนนี้นะครับในระบบแก้ไม้จำนวนไม้ buy มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้หรือยังนะครับถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้ เราก็จะเริ่มเช็คผลกำไรละว่ามันแก้ไม้สำเร็จไหมจากติดลบกลับมาเป็นค่าบวกไหมนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราเช็ค 2 กลุ่มรวมกันเลยนะครับกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม1ไม้ buy กลุ่ม2ไม้ sell ใช่ไหมครับเราก็เช็คผลกำไรทั้ง 2 กลุ่มเลยนะครับว่ามันกลับมามากกว่า 5 เหรียญหรือยังถ้ากลับมามากกว่า 5 เหรียญปุ๊บนะครับเราก็ปิดออเดอร์ buy ปิดออเดอร์ sell ปิดทั้ง 2 กลุ่มเริ่มต้นใหม่เลยเห็นไหมครับแบบนี้ปลอดภัยกว่านะปลอดภัยกว่าตัวอย่าง 143 ใช่ไหมครับที่ปิดของฝั่งใครฝั่งมันใช่ไหมครับแต่แบบนี้จะปลอดภัยขึ้นนะครับ หลังจากเราปิดออเดอร์ทั้งฝั่ง buy ทั้งฝั่ง sell แล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องไปรีเซ็ตตัวแปรทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ trailing stop เห็นไหมครับให้กลับมาใช้งานได้โดยการใช้บล็อก turn on block นะครับหมายเลข 28 หมายเลข 32 นะครับซึ่งเป็น trailing stop ของโหมด FTB และ trailing stop ของโหมด FTS นั่นเองนะครับให้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับและหลังจากปิด order buy ปิด order sell เราก็ต้องไปรีเซ็ตตัวแปรใช่ไหมครับเราจะมาทำหน้า on trade เอาบล็อก trade close มานะครับถ้ามีการปิด order buy นะครับ trade close มาถ้ามีการปิด order sell เห็นไหมครับ เราก็จะเอา modify variable มานะครับถ้าปิด order buy ตัวแปรฝั่ง buy lot b count b mode RTB mode FTB mode profit b กลับเป็นค่าเริ่มต้นคือค่า 0 ถ้ามีการปิด order sell เห็นไหมครับ trade close filter by type เลือก sell นะครับถ้ามีการปิด order sell เมื่อไหร่นะครับตัวแปรฝั่ง sell lot S count S mode RTS mode FTS profit S ก็กลับเป็นค่าเริ่มต้นคือค่า 0 นั่นเองนะครับ นี่คือฉากทัศน์นะครับเปิดไม้ buy ไม้แรก ได้กำไรเปิดไม้ buy ไม้แรกขาดทุนนะครับระบบทำงานแบบนี้นะต่อไปนะครับมาดูฉากทัศน์ของฝั่ง sell บ้างนะครับไปไวๆเลยนะครับเพราะว่าหลักการเหมือนกันนะครับหลังจากเปิดไม้ sell โหมด FTS ทำงานโหมด RTS ทำงานดูนะครับ if trade sell ก็จะเช็คว่ามีการเปิดไม้ sell ในระบบไหมนะครับชุดเช็คทิศทางของราคา for is trade กับ condition ก็จะเช็คทิศทางนะครับแต่โหมด FTS จะเช็คว่าเปิดไม้ sell ราคาวิ่งลงไหมโหมด RTS จะเช็คว่าเปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งขึ้นไหมนะครับ มาดูฉากทัศน์ที่เปิดไม้ sell ได้กำไรก่อนนะเปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งลงเห็นไหมครับ for is trade ส่งข้อมูลไม้ sell จากกลุ่มที่ 2 ล่าสุด 1 ข้อมูลให้ condition ตรวจเช็คว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหมถ้าเปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งลงใช่ไหมครับได้กำไรเราก็จะสร้างระยะกิจ 60 pip ขึ้นมานะครับใช้ formula กับ no trade nearby ฝั่ง sell no trade nearby filter by type เลือก sell นะครับเปิดไม้ sell ราคาวิ่งลงครบ 60 pip ก็เปิดไม้ sell เพิ่มนะครับด้วยขนาด 0.01 lot no stop loss no take profit นะครับ หลักการเหมือนกันเลยนะครับ และโหมด FTS ทำงานนะครับ ก็ต้องไปปิดการทำงานของโหมด RTS เห็นไหมครับ โดยการใส่ค่าศูนย์ให้มัน และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่จำนวนการเปิดไม้ sell มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้นะครับ ตัว trailing stop ฝั่ง sell ก็คืออะไรครับ trailing stop filter by type เลือก sell เนี่ย ก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ นี่คือหลักการทำงานของโหมด FTS เช่นเดียวกันครับ โหมด RTS นะครับ หลังจากเปิดไม้ sell โหมด RTS ทำงานใช่ไหมครับ If trade sell ตรวจเช็คนะครับ for each trade condition เช็คว่าทิศทางของราคาวิ่งขึ้นไหม เปิดไม้ sell และราคาวิ่งขึ้นขาดทุนนะครับ สร้างระยะกิจก่อน 60 pip โดยการใช้ Formula กับ No Trade Nearby ใช่ไหมครับ หลังจากนั้น Indicator Move within Limit 2 บล็อกนี้ก็จะเช็ค ว่าหลังจากที่เปิดไม้ sell ไปแล้วนะครับ ราคาวิ่งขึ้นนะครับ จะเปิดไม้แก้ตอนไหน ตอนที่ RSI นะครับ อยู่ในโซน Overbought เห็นไหมครับ ถ้ามันอยู่ในโซน Overbought คืออยู่ในเลเวล 70 ถึง 100 จะเปิดไม้แก้ด้วยขนาด lot plus นะครับ ก็คืออะไรครับ lot S บวก lot plus เท่ากับ lot S นะครับ เปิดไม้ sell ที่มีอัตราขนาด lot size ที่เพิ่มขึ้น ต่อมาแต่ถ้ามันอยู่ในย่าน 51 ถึง 69 ก็คือยังอยู่ในโซนสูงๆอยู่ใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไม้แก้นะครับ ไม้ sell ด้วยขนาด 0.01 นั่นเองนะครับ เมื่อโหมด RTS ทำงานก็ต้องไปปิดโหมด FTS และไปปิดการทำงานของ Trailing Stop หมายเลข7หมายเลข 28 นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่จำนวนการเปิดไม้ sell นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้นะครับ เราก็จะเช็คผลกำไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ว่าตอนนี้ผลกำไรจากติดลบกลับมาเป็นบวกหรือยังนะครับ มากกว่า 5 เหรียญหรือยัง ถ้ามากกว่าก็ปิด order buy ปิด order sell และก็อะไรครับ 2 ชุดนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปเปิดการทำงานของ trailing stop นะครับ เพื่อจะเริ่มต้นใหม่ ก็ไปรีเซ็ตตัวแปรทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ แล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับ ตัวแปรที่เราจะแสดงค่าบนชาร์ตนะครับ เพื่อจะโชว์อะไรครับพารามิเตอร์ต่างๆ ที่เราอยากรู้ เราก็ใช้อะไรครับ bucket of trade มาใช้ในการดึงข้อมูลนะครับ Bucket of Trade เราสร้างเป็นตะกร้า ID สีเขียวเก็บข้อมูลไม้ buy Bucket of Trade เราสร้างเป็นตะกร้า ID สีแดงนะครับ เก็บข้อมูลไม้ sell Modify Variable ดึงข้อมูลจาก Bucket of Trade ตะกร้า ID สีเขียว คุณลักษณะข้อมูลเราเลือกเขาคือจำนวนไม้ เก็บไว้ในเขา B กำไร Profit เก็บไว้ในตัวแปร Profit B เห็นไหมครับ หลักการเดียวกันนะครับ ดึงข้อมูลจากตะกร้า ID สีแดงนะครับ เลือกข้อมูลเป็นจำนวนไม้คือเขาไว้ในตัวแปรเขา S Profit กำไรใช่ไหมครับ ไว้ในตัวแปร Profit S นะครับ และนำไปแสดงค่าบนชาร์ตผ่านบล็อกคอมเมนต์นะครับ อันนี้เหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้าทั่วๆไป และแน่นอนครับไทยกรณีที่เราจะ back test นะครับ จะดูผลการนะครับทำงานย้อนหลัง 5 ปี 10 ปี 2 ปี 3 ปี เราก็ไปปิดการทำงานนะครับของพวกบล็อกที่ไม่มีนัยยะก็คือบล็อกพวกนี้ถูกไหม เราก็เปลี่ยนสถานะ back test mode จาก false เป็น true เพราะเราสร้างเงื่อนไขอะไรครับ value boolean นะครับนำค่าจาก back test mode ค่าเริ่มต้นเป็น false false คือ 0 สภาวะเริ่มต้นก็ทำงานปกติ ถ้าเราเปลี่ยนจาก false เป็น true นะครับ ก็คือ 1 1 เท่ากับ 0 เงื่อนไขเป็นเท็จ มันก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับ หลักการมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบกันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมทำการ backtest ให้ผู้เรียนดูนะครับ 2 ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่1เนี่ยผมทดสอบที่ time frame 5 นาทีนะครับ กับทองนะ ผลจากการทดสอบ 2 ปีนะครับ ปี 2023 ถึงปี 2024 นะครับ 24 เดือนนะครับ โดยการใช้ทุนเริ่มต้น 1,000 นะ มาดูนะครับ ผมทดสอบใน time frame 5 นาทีนะครับ ใช้ทุนเริ่มต้น 1,000 เนี่ยนะครับ ได้กำไร 144%นะครับ เห็นไหมครับ ได้กำไรเกิน 100%นะ โดยที่ออกออเดอร์เยอะมากนะครับ 5,343 ออเดอร์ เยอะนะครับ 2 ปี 5,343 ออเดอร์ ในขณะที่อะไรครับ MACD เนี่ยอยู่ที่ 44.90 นะครับ เมื่อเรามาดูเป็น USD เนี่ยมันยังน้อยกว่าเงินทุนเริ่มต้น จริงๆมันก็สวยนะ แต่ถ้าใครอยากจะให้อะไรครับ เป็นไปตาม KPI ที่เราตั้งก็คืออะไรครับ ตัวดอดาวจะต้องไม่สูงเกิน 30%ใช่ไหมครับ เราก็ไปปรับทุนได้ หรือไปปรับพารามิเตอร์ได้นะครับ อันนี้ไม่ยาก ต่อมานะครับ ผมจะสอนวิธีปรับดอดาวอีกวิธีหนึ่งก็คืออะไรครับ การเปลี่ยน time frame นะ การเปลี่ยน time frame นะครับ ผมจะลองไปทดสอบที่ time frame 15 นาที โดยใช้พารามิเตอร์เดิมเลยนะครับ ต่อมาดูการทดสอบที่ time frame 15 นาทีนะครับ ใช้ทุนเท่าเดิมนะครับ 1,000 นะ สังเกตเห็นไหมครับ time frame 15 นาทีทดสอบ 2 ปีเหมือนกันนะครับ การตั้งค่าพารามิเตอร์เหมือนกันนะครับ ทดสอบกับทองที่ spread สูงเหมือนกันนะครับ เราใช้ที่ spread 16 เลยนะ ถ้าใครไปใช้ Gold Low Spread spread 2 ยิ่งสบายเลยใช่ไหมครับ MACD เหลือแค่ 11%เองเห็นไหมครับ จาก 44%เหลือแค่ 11%นะครับ แต่แน่นอนครับกำไรจากเท่าไหร่ครับ 144%ก็จะเหลือแค่ 63%นะครับ 64%โดยประมาณนะครับ ก็การออกออเดอร์ก็ลดลงนะครับ จาก 5,000 กว่าออเดอร์ก็จะเหลือ 1,827 ออเดอร์ ก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับสำหรับ DD ต่ำๆแบบนี้นะครับ ผู้เรียนนะครับเอาไปทดสอบใช้งาน เพราะผมแจกให้ทุกคนนะครับที่เป็นสมาชิกกลุ่มเรียนนะครับนำไปทดสอบใช้งานแก้ไขปรับปรุง มีคำถามสงสัยก็ส่งคำถามมาสอบถามผมได้นะครับ ผมจะพยายามไล่ตอบทุกคำถามนะครับ และใครนะ่ะที่อยากจะลงเรียนคอร์ส EA ออนไลน์นะครับกับผมพร้อมรับ EA ประกอบการเรียนการสอนฟรีนะครับทุกตัวอย่าง สมัครสมาชิกกลุ่มเรียนให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแจ้งให้ผมทราบที่ Line Official Account เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ส่งลิงก์ดาวน์โหลด EA ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ